ครับ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับ ครับวันนี้เราอยู่ที่เอ่อวัด พระธุดงค์กลางน้ำนะครับ
ช่วงมันก็ ย้ายขึ้นมานอนเทิงพี้ก็
น้ำท่วมเพ้นบกลงจักหน่อยอยู่ได้เนาะปู่เนาะ
ก็บกลงแหน่อยู่แต่ว่าก็บ่ทันย้ายลงไปจั่งซี้นะ
ครับ อ่ะ
มันบ่มันบ่ มันบ่ใคร่ฝันนะมาอยู่เรือน
เป็นเป็นยังไงครับปู่สายไหมเลยเหรอครับผม เอฟ ซี โทรหาเยอะเหรอครับปู่ครับ
ก็พอมีอยู่เพิ่นก็โทรมาเรื่อยเรื่อยถามข่าวอยู่ดอก ว่าเป็นจั่งใดอยู่ดีสำบายบ่เพิ่นก็ถามจั่งซี้นะ
ครับผม
ขอโชคขอลาภก็ ก็บอกเป็นแนวทางแหน่นิดหน่อยไปแล้วล่ะเพราะว่า ฤาษีเพิ่นก็มาสวด ผ่านไปแล้วล่ะว่างหนึ่งหั้นมันก็เป็น
สวดบ้านพระบ่ปู่
เอ่ อ มันเป็นเลขเอ่อ หกหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะฤาษีเพิ่นสวด
อันนี้ไม่อันนี้ยังไม่ใช่ของปู่ใช่ไหมครับ
บ่ก็อยู่ในพิธีนั่งเบิ่งนำกันอยู่นั่นล่ะแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นก็สวดผ่านไปแล้วจั่งซี้นะ
โอ้
เพิ่นเอาเหรียญมาเฮ็ดบ่จ้า
ก็เหรียญเพิ่น เพิ่นเอามาจากไสเราก็บ่รู้เนาะเพิ่นก็มาสวดอยู่นั่นล่ะ
ครับ อันนี้เป็นปู่ฤาษีเป็นคนทำใช่ไหมครับปู่
ก็ฤาษีน่ะสวดให้
ครับ แต่ว่า ใกล้ๆวันปู่จะทำพิธีคือตัวเลขของปู่ใช่ไหมครับ
ก็บ่ได้บอกว่าแต่ว่าก็ภายในงวดนี้ล่ะแต่ว่าหั้นบ่ได้บอกสถานที่ทำจั่งซี้นะ
โอ้ยังยังยังไม่บอกว่าสถานจะทำตรงไหน
เออเพราะเพราะว่าก็อยากเฮ็ดแบบเงียบเงียบสงบจั่งซี้นะ
ครับ ก็คือว่าให้ช่องไปเอาแค่ตัวเลขมาพูดเอาเนาะปู่เนาะ
รอรอ
เออ
อ่า
สัมภาษณ์ปู่ก็ได้ค่ะ
อืมเขาก็เขาบ่เข้าก็ถือว่าเพิ่นบ่อยากสร้างแม่นบ่
ครับ ครับ
จ้า
เราก็เอาแนวทางที่ว่า คันเพิ่นสิให้เราสร้างเพิ่นก็สิ ให้ตรงตรงจั่งซี้นะ
ครับ
มันก็ เราก็ภาวนาว่าให้เพิ่นช่วยเฮ็ดช่วยสร้างหั้นล่ะ
อื
แต่ว่าคันเข้ามาตรงตรงเราก็สิได้เฮ็ดได้สร้างไป
ม ครับ
แต่ว่า ฤาษีเพิ่นสวดผ่านไปแล้วก็ อ่า หกหนึ่งเจ็ดนี่แหละเลขเพิ่น
หกหนึ่งเจ็ด
กับ อ่า สาม สามหกกับแปดสามนี่แหละ
หกหนึ่งเจ็ด สามหกกับแปดสาม
ปู่ได้เบิ่งน้ำเพิ่นบ่จ้ะ
เออ
ตอนเฮ็ดพิธี
เพิ่นตอนทำพิธีก็บ่ได้เบิ่งเหรียญนำเพิ่นดอก
เอา
เพิ่นก็เขียนเขียนนั่นล่ะก็
เอา
นั่นไป
หกหนึ่งเจ็ดแล้วก็อิหยังก็
หกหกหนึ่งเจ็ดแล้วอะไรนะครับปู่
กับสามหกสามแปดนี่
สามหกสามแปด
อืมแต่ว่าเลขความฝันเพิ่นละเมอยามกลางวันอยู่นี่ก็
สามหกเป็นสามเก้าก็ได้เนาะ
ศูนย์สี่แปดจั่งซี้นะ
เลขละเมอศูนย์สี่แปด
อืม
ผู้ใดละเมอปู่
พ่อใหญ่อั่นนั่งอยู่นั่นล่ะพ่อใหญ่ถือลอตเตอรี่ผู้หนึ่งนั่นล่ะเลานอนอยู่
โอ้
นอนละเมอ
คือ
พ่อพ่อพ่อ
โอ้ตัวใดก็
เออคือ
ศูนย์สี่แปด
คือสิบ่ปิดบังดอกเพิ่นว่ามันออกเลขลาวไปแล้วจักแม่นอยู่บ่เราก็บ่ได้ติดตามเลขลาวเนาะ
ครับสี่แปด
ก็บ่แน่ดอกปู่
อืม
อาจสิมาเลขใหญ่ก็ได้เพราะว่าเราบ่ได้เน้นไปเลขลาวเนาะ
เราก็ซื้อ มันก็เป็นแนวทางแค่เราซื้อใหญ่ๆไว้เห็นบ่
จ้ะ
ครับ
ก็ให้ผู้ใดดักได้เราก็ได้ตามดวงของเราน่ะ
แต่ ลูกก็จะรอเลขปู่นี่แหละครับผม
อืมเราก็สวดลองเบิ่งว่ามันสิเป็นแต่ว่าบ่ได้ทำพิธีน่ะอาจสิเป็นอยู่หม้องอยู่หม้องอื่นจั่งซี้นะ
อ๋อปู่ปู่จะเปลี่ยนสถานที่ทำใหม่ใช่ไหมครับ
เออเพราะว่ามันก็ตามกระแสว่าหม้องใดมันเงียบสงัดดีเราก็ไปเฮ็ดลองเบิ่ง
จะจะไปทำในป่าช้าเหรอครับปู่
เออว่าสิไปทำในป่าช้านั่นล่ะ
โอ้นี่แหละครับขลังดี้นะปู่เนาะ
โอ เข้าป่าช้า
แต่ว่ามื้อใดก็บ่ได้ทันได้บอกดอกเพราะว่า
จ้ะ
ได้ตัวเลขมาแล้วก็ว่าไปเลยจั่งซี้เนาะ
ครับผม
มื้อใดถ่ายทอดก็ได้เราก็
มาเอาก็ได้ค่ะปู่
ผมก็จะมาถามปู่เหมือนเดิมนี่แหละครับ
เออบ่เป็นหยังดอก
<laughs> มันจะได้ขลังดีครับปู่ครับ
<laughs> เออ
บางทีมีมีตัวเลขเดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เชื่อครับปู่เดี๋ยวจะว่าผมไปเอาตัวเลขที่ไหนมาเขียนอีกนะ
เออ
ก็จะจะไม่ได้ถ่ายตอนทำพิธีนะครับผมก็จะได้ตัวเลขมานะครับได้ฟังจากเสียงปู่เล่าให้ฟังว่าตัวไหนตัวไหนนะครับ
อืม ฤาษีสวดผ่านไปแล้วก็หกหนึ่งเจ็ดนั่นแหละ
หกหนึ่งเจ็ด
แล้วก็สามหกสามแปดเนาะ
สามหกสามแปดเป็นปู่ฤาษีนะครับ
ปู่ฤาษีเอาแต่ว่าด้านปู่นี่บ่ทันได้เอาแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่ทันเอาเพราะว่าฤาษีสวดไปแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ว่าบ่อยากให้ออกชื่อดอกแต่ว่าเราก็ถามมาเราก็ต้องตอบ
อยากให้เอฟ ซี ได้เนาะ
ถามมาเราก็ตอบไปจั่งซี้นะ
ครับผม
แพงไว้บ่ได้ดอกจั่งซี้เพราะว่าแนวทางจั่งซี้เราก็อันว่าปิดบังกันเนาะ
พวกวี
ครับ
ไอ พี ตัวนี้หัวนี่เลขตัวนี้
โอ้ใครที่ฟังในไลฟ์สดนี่ก็คือ
ค่ะ ใครที่เข้ามาดู
ได้ยินเลยนะปู่เนาะ
อืมแต่ว่าเราก็อย่าฟ้าวตะลุกหนักหลายก็แค่เหยาะๆเบิ่งซื่อ
ครับปู่นิมิตฝันบ้างไหมครับปู่ครับ
ยังอยู่เพราะว่าขึ้นมาอยู่เทิงนี่มันสิ่งรบกวนมันหลายแบบมันบ่เป็นหลับเป็นตื่นจั่งซี้นะ
ครับ
เราก็บ่บ่นิ่งคือจั่งเราอยู่กลางน้ำเนาะ
โอ
มันไม่ล็อกรถเลย
้
อืม
เนาะ
อยู่กลางน้ำมันก็นิ่งแหน่มันก็มีสมาธิจั่งซี้นะ
ครับ
บัดนี้น้ำท่วมเลยไปบ่ได้เนาะค่ะกุฏิปู่
นั่นล่ะ เออคน คนเข้าคนออกหมามันเห่าหลายเราก็บ่ค่อยได้นอนดอกอยู่น่ะ
อืม
บ่ค่อยบ่ค่อยได้เงียบจั่งซี้นะ
ครับผม
อืม ว่าคันได้มาก็บ่ปิดบังไว้ดอกก็สิบอกไป
เอาไม้ติดให้ปู่
อืม
ติดติดแล้วครับไม้ <laughs> คือปู่เสียงค่อยนะปู่เสียงค่อยนะครับต้องขออภัยนะครับผม
อืม เออบ่เป็นหยังดอก
ตอนนี้โทรศัพท์แทบจะจ่อปู่แล้วนะครับ
<chuckles>
ดูสามคลิปได้แท้บ่ล่ะคลิปนี้คือคลิปนี้จะเป็นเลขของ เอ่อ ปู่ฤาษีเป็นคนทำนะครับปู่เนาะ
อา อืม
ปู่ฤาษีเป็นคนทำนะครับส่วนตัวเลขของปู่นี่คือใกล้ๆวัน ปู่จะเข้าไปทำในป่าช้าใช่ไหมครับ
เออทำได้ก็จะ
ไปย่ำไปย่ำเนาะค่ะ
ไปย้ำนะครับ
ว่าถือกับปู่ฤาษีบอเนาะค่ะเพราะฉะนั้นพิมพ์ว่ารอไว้กดไลค์กดแชร์ คือบางที่เลขปู่กับปู่ฤาษีนี่สิเข้ากันแม่นบ่ค่ะปู่
เออมันสิใกล้เคียงกันบ่จั่งซั้น
อืมเพิ่นสิเก่งใส่กันตลอดซุงวด คือจังหวัดที่แล้วปู่เฮ็ดขันน้ำมนต์ไว้กับปู่ฤาษีกับสามเจ็ดกับสามห้าเนาะ
อืม
ครับ
แต่ปู่บ่ได้เอาออกซ่องเด้
อืม
ปู่ออกแต่มือนั่งเอามือนั่นนะ
อืม ครับ
แต่มันมาเขาของปู่ฤาษีงวดที่แล้วนะ ปู่อยู่ใกล้ชิดก็ได้แม่นบ่ปู่
เออ
โอ้คุณตาเพิ่นนอนเฝ้าเพิ่นก็ได้ติปู่
เพราะว่ามันไอ้เฮ็ดอยู่นำกันนั่นล่ะแต่ว่ามันแฮ่ง บางครั้งก็ ปิดบังกันเนาะ
จ้า
ลางเที่ยคันเว้ากันไปเลยแต่ว่าถ้าเฮ็ดแต่ทีแรกมันก็ถูกแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่ามันมา เลขทางอื่นมาทับแล้วก็เลยแปรไปทั่วทีป
จ้า คือปู่จะเอาเลขด้วยกันกับปู่ฤาษีแล้วก็มาฟันธงโค้งสุดท้ายนะคะ
อืม
เอฟ ซี มันสิได้เข้าใจเนาะปู่เนาะ แต่บางงวดที่แล้วเขาไปเข้าของปู่ฤาษีนะคะ เอฟ ซี
อืม
งวดที่แล้วของปู่ฤาษีเข้า เพียงแต่ว่าพระธุดงค์เพิ่นบ่ได้บอกเฮา
อืม
เราก็ไม่รู้เรามาใหม่เนาะไม่รู้ว่าท่านเก่งกับปู่ฤาษีปู่ฤาษีได้ตัวไหนนะ
ครับ
รอบนี้ก็จะฟันโค้งสุดท้ายอีกรอบ ปู่เสียเอาเหรียญคือเก่าบ่จ้า
ก็ พิธีเพิ่นก็สิแต่งค่ายไว้เพิ่นก็สิไปให้ไปสวดจั่งซี้นะ
กลางป่าช้า
อืมแต่ว่า
รอบนี้รอบนี้จะเข้าป่าช้านะปู่เนาะ
รอบนี้กลางป่าช้า
เออลองเบิ่ง ก็เป็นแนวทางเราก็ลองเบิ่งหม้อ
เพื่อความชัวร์
ครับ
งใดมันนั่นเราก็สิเอา หม้องใดมันเข้าดีเราก็ติดตามเราก็สิไปสวดลองเบิ่งอีกสองเที่ยสามเที่ยไปแม่นบ่
ครับผม
อืม
คันห่าเที่ยมันบ่เข้าเราก็ยุติไว้ก่อนหม้องใดก็ได้
ไปเอาหมองมันขังๆเนาะปูเงียบๆเนาะค่ะเนาะ
เออ
มันสิไปย่ำในปราสาทอีกรอบหนึงเด้อค่ะเด้อเอฟ
มันก็หลายอาจารย์มาบวชคันลางเที่ยก็
ซี
สวดแต่แล้วก็บ่ซื้อเลขเจ้าของไปซื้อเลขผู้ใหม่ก็มี
<laughs>
มันบ่มั่นใจ
ครับผม
ซุมพนักงานเชียร์ก็ได้
อืมครับที่จะไปเข้าไปในป่าช้าครับปู่
เออมันนั่น กำหนดวันบ่ได้เพราะว่า เพิ่นบ่อยากให้เอิกเกริกนะสถานที่เพิ่นนะ
โอ้ครับ
เพิ่นอยากให้เราไปเงียบๆจั่งซี้นะ
ปู่สิไปเอาซุ่มเอา
อือ
ครับ
เงียบๆ
เพิ่นไปซุ่มๆเอาจั่งซี้นะ
ยัง ยังไงปู่ก็ส่งข่าวหน่อยนะครับผมว่าได้ตัวเลขแล้วเนาะปู่เนาะ
เออเราก็มาหา
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของพระธุดงค์นะครับให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับเดี๋ยวของปู่เราต้องรออีกนะครับให้ปู่ออกจากป่าช้าก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะ ค่อยมาตามกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมคลิปนี้เป็นเลขปู่ฤาษีนะครับผม